เรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องนะคะว่าพอดอกเบี้ยออมทรัพย์ต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนี้แต่ถ้าเราอยากจะไปกู้ธนาคารมาทำธุรกิจนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยต้องเสียดอกเบี้ยสูงหลายคนก็เลยเลือกที่จะไปลงทุนหรือว่าออมทรัพย์ในสัดส่วนที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็เลยออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคะแล้วก็บอกว่าจะทำให้บางคนเนี่ยต้องโยกเงินฝากไปซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูงจนเกินไปก็เลยตัดสินใจออกระเบียบจรรยาบรรณนะคะมาเข้มงวดกับบรรดาผลิตภัณฑ์ของธนาคารพาณิชย์ค่ะ โดยนางทองอุไรลิ้มปิตินะคะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพของสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติออกมาบอกว่าหลังจากดอกเบี้ยเงินฝากนั้นอยู่ระดับต่ำเป็นเวลานานทำให้ผู้บริโภคถอนเงินฝากไปลงทุนในผลิตภัณฑ์อื่นนะคะเพื่อหาผลตอบแทนที่สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานส่งผลให้ธนาคารเนี่ยเริ่มปรับทิศทางบริการลูกค้าและจูงใจลูกค้าที่ฝากเงินแบบธรรมดาไปเป็นลูกค้าบริหารความมั่งคั่งหรือว่า wealth management แทนพูดง่ายๆคือถ้าใครมีเงินมากหน่อยนะคะบรรดาพนักงานธนาคารก็จะบอกว่าดอกเบี้ยต่ำพี่เราเอาไปลงอย่างนี้ดีกว่าไหมผลตอบแทนดีกว่านะคะแบงก์ชาติก็เลยเตรียมออกระเบียบจรรยาบรรณนะคะที่เข้มงวดขึ้นเกี่ยวกับการออกผลิตภัณฑ์การเงินของสถาบันการเงินเงื่อนไขหลักคือต้องคุ้มครองผู้บริโภคให้รู้ว่าความเสี่ยงที่แท้จริงมีอะไรบ้างซึ่งรองผู้ว่าแบงก์ชาติยอมรับนะคะว่าสภาพคล่องทางการเงินในประเทศตอนนี้มีอยู่สูงจริงค่ะแล้วก็เป็นภาระในการบริหารของบรรดาธนาคารพาณิชย์อยู่บ้างเพราะว่าพอสภาพคล่องสูงอยู่ในแบงก์เยอะเขาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะแต่ยังไม่ได้เป็นปัญหาจนทำให้ธนาคารต้องลดดอกเบี้ยลงเพื่อไล่เงินฝากออกจากระบบค่ะ